เมื่อคืนนี้ค่ะได้เกิดเหตุรถบรรทุกสารเคมีอลูมิเนียมฟอสเฟตขนาด 200 ลิตรนะคะที่ใช้ในการกำจัดมอดแล้วก็ปลวกเนี่ยรั่วไหลออกมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยคือปริมาณของสารเคมีในรถเนี่ยถือว่ามีน้อยแล้วค่ะเนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจากการใช้งานนั่นเองซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงค่ะมีการสั่งการให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ เมื่อคืนนี้เมื่อช่วงเวลาประมาณ 19:45 น.นะคะรถบรรทุกของบริษัท TCIS ประเทศไทยซึ่งบรรทุกสารเคมีอลูมิเนียมฟอสเฟตขนาด 200 ลิตรที่ใช้ในการกำจัดมอดปลวกนะคะได้ไปทำงานในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีค่ะหลังจากที่เสร็จงานเนี่ยก็นำถังที่ใช้งานแล้วแต่ว่ายังคงมีสารเคมีเนี่ยติดอยู่ในถังแต่ว่ามันเล็กน้อยนะคะไม่มากเพื่อที่จะนำไปทำลายที่ซอยแบริ่งนะคะแต่ว่าเกิดกลุ่มควันขึ้นภายในถังอลูมิเนียมจึงมีการจอดรถค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็นำถังลงมาจากรถแล้วก็นำน้ำมาดับทีนี้เนี่ยค่ะมันเกิดประกายไฟขึ้นมาทางเจ้าหน้าที่ก็นำทรายมากรบในถังก็ทำให้เกิดกลุ่มควันเนี่ยลอยฟุ้งขึ้นมาแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยทีมนักดับเพลิงจึงได้มีการกวนทรายในถังแล้วก็นำออกมาทำการดับที่ด้านนอกจนควันเนี่ยมันสงบลงนะคะในช่วงเวลาประมาณ 21:30 น.ค่ะเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือว่าได้รับผลกระทบแต่อย่างใดโดยนายสุภมิตรชินศรีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็มีการมอบหมายค่ะให้กับนายสุพจน์ภูมิเกียรติขจรนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการไปติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทั้งทรายด้วยแล้วก็ถังสารเคมีเพื่อที่จะให้บริษัทเนี่ยนำไปกำจัดตามกระบวนการต่อไปค่ะ
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับได้ติดตามเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการสมุทรปราการเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในการดูแลประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากสารเคมีที่รั่วไหลพร้อมทั้งสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบหาสาเหตุหากพบความผิดหรือความบกพร่องต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดและกำชับไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีกขณะเดียวกันครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังได้โพสต์ข้อความผ่าน X บอกแบบนี้ครับว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเร่งควบคุมสถานการณ์และดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังผมขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ดังกล่าวหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคารบ้านเรือนสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อป้องกันระบบทางเดินหายใจเปิดเครื่องฟอกอากาศไม่ออกมาอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งและหากมีอาการผิดปกติครับควรรีบพบแพทย์นะครับ
ทางด้านของนายแพทย์ประภาสผูกดวงนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการก็เปิดเผยบอกแบบนี้ค่ะทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอมีการประสานงานกับทางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือและก็กรมควบคุมมลพิษนะคะเก็บกู้สารเคมีดังกล่าวเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีการประสานโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงในพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยให้เตรียมความพร้อมค่ะ
ถังนะที่มีการบรรทุกมาแล้วก็
ตลอดจนเฝ้าระวังเตรียมให้การรักษาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการรั่วไหลในครั้งนี้แต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับสารเคมีดังกล่าวเนี่ยจะก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ที่สัมผัสโดยตรงฉะนั้นห้ามสัมผัสโดยเด็ดขาด ขณะที่กลิ่นก็อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียน คลื่นไส้ ซึ่งการรับมือในเบื้องต้นมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ หรือว่าอาจจะรู้สึกวิงเวียน คลื่นไส้เวียนหัวเนี่ยนะคะก็ขอให้เดินทางไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงได้ในทันทีค่ะซึ่งทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลเอาไว้แล้วด้วยค่ะ